งานวันเกิดแม่ตุ๊กนะคะเดี๋ยวแอบดูนักร้องก่อน
พุ่มพวงมาไปไหนหมดแล้ว ดวงจันทร์ไม่มี
ซูมหน้าก่อน พุ่มพวงกับชาติมาเกิด <laughs> นี่มันพวงมาลัยแม่ตุ๊กนะคะ สวยมาก ครูเกตทำเอง
เดือนโด หมู่ดาวสกาวสวยเด่น
ว้าวว้าว
ลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ฟางสวาย
อันนี้ของสาวบางกะปิค่ะ
นกเขาเคียงคู่
อันนี้ของพอ
ทั้งคู่เห็นอยู่ลำไร สวรรค์โสภณมั่งมา ไม่ไกลไปจากความจำคืน
แอบดูมาลัยนะคะ
ม่วงบานตระการโย กิ่ง คิดถึง จริงๆแอบอิงนุ่นตักคน งาม คำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉันได้ ให้เธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน
นี่มาลัยแม่โคราชค่ะ
รักเอ่ยรักใคร จากไปไกล สุดสายตา มันท
บรรยากาศบริเวณงานนะคะ
รมาน ดวงใจ จนเหลือ รำพัน อยู่ไหน ไหนเธอ ลืมฉัน ลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉั
สวัสดีค่ะ
นรัก
อันนี้เจ้าภาพนะคะ
ลง
เจ้าภาพบอกว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่จัดวันเกิด
เพียงเธอ
ถามไปตื่นเต้นไหม
จากเธอ
ฮะ
ถามความรู้สึกมาตื่นเต้น
ลำเธอ
ถามความรู้สึกหน่อยจัดงานวันเกิดวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ไหม อย่าตา
อย่าถามเลยพูดมากไม่ได้วันนี้
ไม่ทันแม้
ทั้งชีวิต
เจ้าภาพบอกว่าตื่นเต้นค่ะ
เธอฟังไร
ตอนนี้เรากินสลัดลอยแก้วจากพออร่อยนะพอเอามาจาก
ต้องตามไม่ มีเธอ
ตลาด แล้วก็มีปอเปี๊ยะมีอาหารว่างให้ค่ะ อันนี้เป็นครอบครัวเจ้าภาพนะคะ สวัสดีค่ะนี่ครอบครัวเจ้าภาพ เป็นครั้งแรกเนาะแม่จัดงานวันเกิด
ทิ้งนาลืมทุ่ง ที่แม่เคยฟังไหม
ลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
เมือง
<laughs> ลูกหลานบอกว่าจะจัดทำไม
สุพร รณ
มีใครคัดค้านมั่ง
พี่นั้
บ้านแม่อยู่สมุทรปราการมาจัดถึงนนท์
นลืมสาวทุ่ง
มีใครพูดมั้ง <laughs> ใช่
มีบอสรู้หลังทำไมมันจัดไกลจัง
มาจากก็ตรงที่เราไม่เคยอยู่ไงจะได้แปลกหูแปลกตา จะจัดแถวบ้านทำไมเห็นเบื่อแล้ว
ว่าปีไม่ได้หรอ
อันนี้ครอบครัวแม่ตุ๊กนะคะ แม่ตุ๊กมี ครอบครัวอบอุ่น มาจากสมุทรปราการ อันนี้หลานค่ะ อันนี้ลูกสาว
เมือง
คนนี้มาจากนครปฐมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นช่างทำเล็บ
ใช่ค่ะ
ช่างทำเล็บช่างทำเล็บ
พี่ไปลืมทุ่ง
เห็นแม่เขาเคยเล่า ตอนนี้นักร้องร้องเพลงเก่งมากเลย สาวสุพรรณ
บ้าน
แอบดูให้แม่เรา แล้วภาพนั่งยิ้มอยู่นี่ค่ะ ร้านอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ นี่ช่อดอกไม้มาเป็นของขวัญวันเกิดให้เจ้าภาพ แอบไปดูด้านนอกหน่อย แม่น้ำเจ้าพระยา ด้านนอกลมเย็นมากเลย ชายค่ะ คนไม่รู้จักก็จะรู้จากวันนี้แหละ แอบดูหนุ่มก่อน ทำไมหนุ่มๆมาหิวข้าวตรงนี้ไม่รู้เพราะอากาศดีใช่ไหม เติมพลังก่อน อาหารเขาน่าทานมากเลยค่ะ เห็นราคาแล้วร้องว้าว
แต่หนูไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินเลย ฟ้าทานแล้วค่ะ ท้องฟ้าสวยมากเลย ประเทศเนี่ยไปเที่ยวไหนมาบอกหน่อย ฮะ
ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหน
ไปเที่ยวไหนมา
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไม่ใช่อัดคลิป
ไม่ได้อัดคลิปเฉย
อ๋อ
อัดคลิปไม่ไลฟ์ค่ะ
ไปเที่ยวออสเตรเลียมาครับ
อ๋อออสเตรเลีย
ใช่
ไปเจออะไรบ้างออสเตรเลียเนี่ย
เจอจิงโจ้กับโคอาล่า
จิงโจ้
ก็
ดีไม่เอาจิงโจ้กลับมาไทย
เจอ
มันเอาจิงโจ้กลับมาแล้วแม่
เอามาเป็นในกุญแจเปล่า
เอาตัวจริงกลับมา
เราตัวจริง
ไม่เอา
ให้อัน
กลับมาให้อัน
มาเลย
จริงอะสถานที่ดีมากเลยค่ะ เคยคิดเคยใฝ่ฝันว่าจะทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้ได้สมใจแล้วเนาะ
ปลากระพงมันก็ 400
เนี่ยบรรยากาศเนี่ยถ้ากลางคืนยิ่งสวยเลย
ปลาเหลืองมันก็ ขอสั่งนะ
ล่องเรือดินเนอร์ ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา